สวัสดีครับ ผมอภิชาติ ผู้บรรเจิดกุล แนวโน้มและกลยุทธ์การลงทุนประจำวันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 มองเซ็ตวันนี้มีโอกาสไต่ระดับขึ้นครับ ทดสอบระดับ 1570 ถึง 1575 เซนติเมนต์หุ้นโลกยังถูกหล่อเลี้ยงจากความหวังการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้จะหยุดขึ้นดอกเบี้ย หลังเงินเฟ้อสหรัฐเมื่อคืนออกมาชะลอตัวตามคาด เพิ่มขึ้น 4% year on year และ 0.1% month on month ตลาดคาด 4.1% และ 0.1% ตามลำดับครับ ขณะที่ราคาน้ำมัน rebound มากกว่า 3% ปิดใกล้ระดับ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้ง อานิสงส์จีนลดดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้นลง 10 basis point จากเดิม 2% เป็น 1.9% และการเมืองภายในประเทศเริ่มมีความคืบหน้าในเชิงบวก หลังมีข่าวกกต.เริ่มทยอยรับรองสสเขตแล้วประมาณ 100 คน และจะรับรองสสบัญชีรายชื่อต่อในวันนี้ อย่างไรก็ดีเรามองช่วงราคาหุ้นปรับตัวขึ้น เป็นจังหวะในการขายล็อกกำไรครับ เพราะต้องระวัง Sell on Fact หลังราคาหุ้นโลกปรับตัวขึ้นมารอความหวังการประชุมเฟดมากพอสมควรแล้ว ประเมินแนวรับวันนี้ที่ 1550 บวกลบ แนวต้านประเมินไว้ที่ 1570 และ 1575 ตามลำดับ ด้านกลยุทธ์การลงทุน การ trading ระยะสั้นเก็งกำไรเน้นการตั้งรับครับ ลงซื้อขึ้นขายในกรอบเซ็ต1540 ถึง 1575 พอร์ตการลงทุน แนะถือหาจังหวะสะสมช่วงตลาดอ่อนตัว หุ้น Fundamental Pick สำหรับวันนี้แนะนำเซ็ปเป้ ประกาศร่วมทุน Power Root ซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 ในมาเลเซีย รุกตลาดกาแฟในไทยและขยายช่องทางจัดจำหน่ายในมาเลเซียครับ คาดจะช่วยเพิ่มสินค้ากาแฟสำเร็จรูป และช่วยลดต้นทุนวัตถุดิบกาแฟลง ส่งผลดีต่อเซ็ปเป้ตั้งแต่ไตรมาส 4 ในปีนี้เป็นต้นไป มองแนวโน้มกำไรไตรมาส 2 ถึงไตรมาส 3 จะเติบโตต่อเนื่อง ทั้งตลาดในประเทศและตลาดส่งออก เป้าพื้นฐาน 97 บาท